ต้องไปถ่ายใกล้ๆเฮ้ยถ่ายอย่างนี้ไม่ได้
ถวายเลย ไปไหน ของเราถวาย โยงสายสิญจน์นะ ถวายกระทงด้วยก่อนไม่ดี
เขาก็ถวายกระทงแล้ว
โอ้โหวางตรงนั้นไปเดี๋ยวถวาย
ต้องถ่ายรูปนี้นะ
เดี๋ยวสิ เราเดี๋ยวดู เดี๋ยวสิถวาย กำลังโยง
อุ้มน้องนิกดิไม่เอา ไปถ่ายใกล้ๆ ญาติอะไรอ่ะ ญาติยังไงอ่ะ
เปิดจานเขานำ โยกว่า
นี่ไม่ อย่านอนขอสิ ขอไม่เป็นอ่ะ
ก็เอา ก็มันเข้าปากจะได้
ให้ถ่ายรูปหลวงปู่องค์เดียวนะ
ทุกคนมาร่วมกันอนุโมทนาถวายพระนะครับ แล้วก็จะได้ทอดผ้าป่ากันด้วย
มาปิด
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมิ
พุทธังปูเชมิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมิ
ธัมมังปูเชมิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมิ
สังฆังปูเชมิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
สัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ
สาธุมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ราเมริยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยาติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยาติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ขอให้ทุกคนขอขมาโทษพระใจพร้อมกันนะครับโยโตโสโมหะติเตนะพุทธสมิงปาปะโตมยาธรรมะเมตังโทสังสภา วินัสสุ โยโตโสโมหะติเตนะธัมมัสมิงปาปะโตมยาธรรมะเมตังโทสังสภาปาปังวินัสสุ โยโตโสโมหะติเตนะสังฆสมิงปาปะโตมยาธรรมะเมตังโทสังสภาปาปังวินัสสุตั้งนะโมพร้อมกันนะครับถวาย พระพุทธรูป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังพันเต อิมังพันเตพุทธรูปัง สังฆสะ โอโนชยามะ อายติงศาสนัสสะ อติโลจนายะ ถาวรายะ จะสาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง พุทธรูปัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานะปัจจโยโหตุ
สา
ต่อไปถวายพระป่า
นี่
ถวายกระทง
ถวายกับ วัด วัดละแล้วก็เป็น วัด
มยังอิมินา ปะทีเปนะ อสุกายะ นัมมทายะ นะทิยา ปุริเน ทิตัง มุนิโน ปาภวรัญชัง อภิปูเชมะ อะยัง ปะทีเปนะ มุนิโน ปาภวรัน ทัสสะ ปูชา อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งรอยพระพุทธบาท ที่ตั้งอยู่เหนือหาดทราย ในแม่น้ำชื่อ นัมมทานทีโน้น ด้วยประทีปนี้ กิริยาที่บูชา รอยพระพุทธบาท ด้วยประทีปนี้ ขอจงเป็นไป เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ต่อไปถวายพระป่า อิ มะยังพันเต บังสกุระ จีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
บังสุกูระ
บังสุกูระ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุ
เอามาพระหญิงมา หลิมมาดึงมาหลิมมาเอา
ใกล้กันแล้วจับตัว
ขี่ไปยาวๆ จับตัวกันก็ได้นะครับ เวียนออกไปเวียนจับตัวกันก็ได้นะครับ ขยายไปขยายไป เอาไอ้น้องมิกจับด้วย เอาพอไหม เอา ตั้งใจให้ดีใจ
ถวายพระก่อนหลวงปู่ก็เทเก็บ
ดึงเลย สาวไปสาว
ต่อไปต่อไป
ข้างหลัง
เอา ดีต้นดีได้เรียนเลยเอาพอไหม
พอแล้ว
เรียน
เอาพร้อมกันนะทุกคนลา
ทาง
ยะถาวริวหาปุราปุริสาลังเอวเมวะโตนะเปตนัง อุปกัปติอิจิตังปัตถิตังตุมหัง เมวะ สังกปาจันโทปันนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาปฏิโย วัฏันตุสัพโภโคนะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก สัพพิติโยวิวัฏันตุสัพโลโคนะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก วัฏพีติโยวิวัฒนตุสัพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโก อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตโล ธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังรังมหาการุณิโกนาโถอัตตายะหิตายะสุขายะสัพพานินางอุเลตวาปานี สภาปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหติสัพพุทธวากาเลสทันติปัญญาวทัญญู มีธรรมจรากาเลสกินังนวิเยตุสุสุสุเทตุกานิโตหิปสันมะอนังนาหุนเจทัสเนยาตุโมทันติเวยาวจัง โรเตนะทักขินาโอนาเตหิปุญญัสสะภาหิโนทัสมาปเท นปฏิวานจิตโตยัสสะนังอัปรังปุญญานิพลโลกัสมิงปฏิสาโหติปานินันติอัตโกเว ปสันนานังอัตังธัมมังวิธานตังนาเกพุเทปสังมานังทักขิเนเยอนุตตเรอเกธัมเมปสันนานังราปุริธเมสุเกอาเกสังเคปสันมานังปุญญาเกโตนุเตสมิง อานังทัตตังอัตังปุญญังววัตติอัตังอายุตวันโนเตยโสกิติสุขังบรังทัตตาตาเมธาวี สัพพธรรมตมาหิโตเทวะภูโตมนุโสวะนาปัตโตพุทโธตสีทีอายุโท นโททีโรวันนโทปริภานโทสุทัสสะอาเมธาวีสุขังโสทัสติอายุทัตตวา รังนังสุขันนิพานโททีคายตวะโหติยัตถยตุอัตติติยัตมิง เทเสกัปเปติวะสังคังติชาติโยสีลวันเอตโกเจตวะสัมมะโตทรังจานิโนยาตถา เทวตาอาสุงกาสังฆกิมาเตตาปูจิตาปูจิยันติมานิตา มานิยันตีนังโตนังอนุกัมปันติมาตาปิตังโอรสังเทวตานุกัมโยโกโตสัทธาปัสสานิปัจจติยานี ภูตานิธรรมากตานิภุมมานิวายานิวอันตริเกตัพเพวะพุทธาตุนัง เทวันเยโสวิสัพปัจจานังสุภาสิตังสุภาสิตังกินติอิโวมะเนมุปุญเย สุปาทะกรังอปาตังธัมโมเทสังอนุกาลานัตตมาอิภูตานิสาเมนะสัพเพเมตังกโลธมนุสยาปชายันทิมาจรังโตสหรังเยปริงปัจโจปกาลัง อภิกังขมานาเตโขมนุสาอนุกานุภาวะภูตาวาวิเสเสนมหิติกา ยะอธิตมานา มนุเทยาอาตัสมาเอระกตะอัปมะตาตินภาเน Pāṭineyyā ca mittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso. Yā
ไว้
หมาเอาลงมาป่ะ